ครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีพี่เขียด
ครับ สวัสดีครับ
มาเห็นนังนี่
โอ้ยขึ้นเสาไฟฟ้า <laughs> อยากอยู่
<laughs> มนุษย์ไฟฟ้า
อยากอยู่เทิงฟ้า
อ่า อืม เอ้า วันนี้ครับได้ซื้อสปอตไลท์โซล่าเซลล์มาอย่างที่เห็นครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แผงโซล่าเซลล์อ่าแผงโซล่าเซลล์แผงขนาด สามสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็สปอตไลท์ส่องแสงก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ นี่มีไฟสถานะ เสียบชาร์จพร้อมใช้งานละ ทีแรกให้พี่เขียดได้ออกแบบให้ว่าจะเอ๊ะมันจะหาเหล็กยังไงเพื่อที่จะมาติดเสาไฟแบบนี้เนาะ
ครับ
อ่าพี่เขียดได้ออกแบบมาละ เป็นตัว L นี่ครับ เป็นตัว L ถัดจากนั้นก็จะมีเหล็กตัวหนึ่งอยู่ตรงกลาง
แถวละ
อืม เป็นแบบนี้เลยง่ายๆ เป็น L เหล็กแต่ละท่อนยาวเท่าไหร่พี่เขียด
เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบก็ได้แล้วแต่สั้นยาวแล้วแต่
เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ อืม อ่า แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบเนาะ
ครับ
แล้วก็ความห่างตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบบ่ยี่สิบเซนเป๊ะเลยบ่
เข้า ครับเข้าเสาพอดี
เข้าเสาพอดีแบบนี้ใช่ไหมครับ ถัดจากนั้นเวลาจะใส่ก็ ต่อติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้มาก่อน แผงโซลาร์เซลล์ก็ลุ่มรวมไว้ก่อน โยกใส่ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ ติดเนี่ยติดหลอดหลอดไฟสปอตไลท์ครับ สว่างอาทิตย์หนึ่งได้ครับ ถ้าในกรณีแสงอ่อนๆ เพราะว่าเนี่ยครับขีดหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณสัก วันหนึ่งเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าได้เลยนะครับ และทุกๆวันนึงก็จะมีการชาร์จเป็นของแท้ครับ เป็นของอ่าจินไดนะครับ เอาลองลองใส่ดูพี่เขียด
ครับ
อ่าลองดูนะครับ เหมือนผมไม่ได้มาช่วยไงไม่รู้เลยวันนี้อ้อมมาครับปรับจับมา อืม ก็ยกไปครับ อืม
สวมเข้าไปครับ
สวมเข้าไปเลยใช่ไหมครับ เข้ามาเลย
ครับ
แล้วก็ดึงมา จากนั้นก็
ร้อยน็อตร้อย
ใส่น็อตเข้าไปเลย ใส่น็อต แล้วก็ให้มันทะลุมาฝั่งด้านนี้ ปรับหานิดนึง อืม
ครับ
อืม
ก็ทีนี้ก็
ทีนี้ก็ขันน็อตให้มันแน่นใช่ไหมครับ
ขัน ครับก็จะล็อกกับมาบ
มันก็จะล็อกก็แค่นั้นเองครับ อืม ใส่เข้าไป ที่เหลือเราค่อยปรับพวกแผง ปรับพวกสปอตไลท์ให้มันอยู่ในตำแหน่งนะครับ อืม แค่นี้ครับ ความสูงที่เราขึ้นมานี่ประมาณกี่เมตรพี่เขียด
เกือบ มีแหละครับห้าเมตรนะครับ
ห้าเมตรขึ้นเลย
ครับ
อืม ต้องคือจะทำแบบนี้มันต้องใช้ นั่งร้านเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ครับ
ถ้าใช้บันไดเคยลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ work มันเสียวๆขาสั่น <laughs> ก็เลยเป็นนั่งร้าน อืม นี่ครับ ล็อกเลยครับ
ท็อปขึ้นสูงโผด
ไม่เป็นไรครับ ก็ให้เขาเห็นก่อนนะประมาณนี้โอเคอ่า ก็จะประมาณนี้ทีนี้เราก็มาปรับ ปรับไอ้แผงให้มันอยู่ตามตำแหน่งของแสงแดดนะครับ ถ้าในกรณีแสงแดด เสาบังแสงแดดท่านก็ปรับเอาครับแล้วแต่ความเหมาะสมแต่รูปแบบโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ งบประมาณเท่าไหร่พี่เขียดนี่ในการทำขาแบบนี้นี่
ทำแบบนี้ก็ รวมน็อตก็ น่าจะมี เหล็กทุกวันเม็ดเท่าไหร่มันก็จะอยู่ประมาณสองร้อยบาทครับ
ประมาณสองร้อยนี่ครับ
ต้นทุนน่าจะสองร้อยบาท
เรียบร้อยแล้วก็ด้านนี้ก็นี่ครับใช้ รีโมทครับรีโมทคอนโทรลในการที่จะ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่รีโมทของเราถ้าเราถ้าในกรณีที่เราต้องการเปิดเราก็กดปุ่ม ครับมันก็จะทำงานนี่ครับทำงานแล้ว นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ผมใส่ก็เนี่ยครับให้มันส่องสว่างไปบริเวณถนนครับที่คนทั่วไปจะวิ่งไปมาได้นะครับ ลอง test ดูก่อนนะครับถ้ามันโอเคเดี๋ยวก็จะ ใส่ติดตามเสานะครับไล่ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะแบบก่อนที่จะมาถึงบ้านอย่างน้อยๆประชาชนคนทั่วไปก็จะได้เกิดประโยชน์ด้วยนะครับ แต่วันนี้เรามารีวิวในเรื่องของการที่จะเนี่ยครับ ทำเป็นในเรื่องของที่เรียกว่ามันติด แผงโซลาร์เซลล์นะครับกับสปอตไลท์งบประมาณประมาณ ถึงสองร้อยไม่เบ็ดเสร็จ
ครับสองร้อยบาท
ประมาณ สองสามร้อยเนาะ เนี่ยรวมแผงโซลาร์เซลล์ด้วยก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทสองพัน ต้นๆนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดมันต้อง <laughs> ต้องมีความรู้เรื่องช่างด้วยนะ
ครับ
ถ้าจะให้ดีก็ให้ช่างเขาทำนะครับโอเคครับผมแล้วประกอบให้เสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเคครับผมนี่ครับพามาดูกัน เห็นไหมครับติดง่ายๆครับด้านนู้นเป็นตัว L ครับ จะเป็นแบบนี้นี่ ด้านข้างมองไปก็จะเป็นเห็นแบบนี้ครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ขึ้นมาแล้วขาสั่นเลย